ผู้จัดการของแต้วณฐพรชี้แจงเรื่องสัญญาช่อง 3 ผู้จัดการแต้วณฐพรตอบปมแต้วไม่ต่อสัญญาช่อง 3 ผู้จัดการของแต้วณฐพรชี้แจงเรื่องสัญญาช่อง 3 หรือไม่ต่อสัญญาช่องแจงดราม่าจัดวันเกิดกำลังเป็นที่จับตามองอย่างหนักสำหรับประเด็นอักษรย่อว่าด้วยเรื่องนางเอกคนดังเตรียมตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับสังกัดเดิมที่แจ้งเกิดและอยู่มานานจนเป็นโลโก้ของช่องไปเป็นนักแสดงอิสระและอีกไม่กี่เดือนก็จะหมดสัญญาแล้วโดยรายการหนึ่งได้ออกมาเผยคำใบ้ให้บรรดาขาเผือกได้ไขปริศนาแต่เอ๊ะทำไมคนถึงเดาว่าเป็นแต้วณฐพรกันนะแต้วณฐพรก็อยู่กับช่อง 3 มาหลายปีแต้วณฐพรจะกล้าบินเดี่ยวหรอคำถามต่างๆนานาล้วนตั้งขึ้นกับแต้วณฐพรเพราะถ้าแต้วณฐพรออกจริงๆช่อง 3 ถือว่าเสียนางเอกน้ำดีอย่างแต้วไปอีกคนหนึ่งเลย โดยคำใบ้แรกเธอคนนี้นางเอกคนดังเตรียมตัดสินใจไม่ต่อสัญญาสร้างปรากฏการณ์ให้เรตติ้งละครมาแล้วในยุคทีวีดิจิตอล คำใบ้ที่ 2 อยู่ในวงการไม่ต่ำกว่า 10 ปีคำใบ้ที่ 3 และละครไม่ต่ำกว่า 10 เรื่องแถมยังกวาดรางวัลนักแสดงนำหญิงมาแล้วหลายรางวัลเวที ส่วนคำใบ้ที่ 4 เคยติดท็อป 50 ใบหน้าสาวสวยและมีเอกลักษณ์เหมาะสมกับวงการแฟชั่นหญิงฝั่งเอเชียคำใบ้ที่ 5 คือนางเอกช่องน้อยสีและคำใบ้ที่ 6 นางเอกคนนี้ยังไม่แต่งงานแต่มีแฟนแล้วทำเอาชาวเน็ตเดากันไปต่างๆนานา ซึ่งรายชื่อที่คาดเดาก็มีตั้งแต่ไอซ์ปรีชยา คิมเบอร์รี่ ยายาอุรัสยา เบลล่ารานี และคนที่ชาวเน็ตมองว่ามีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดก็คือสาวแต้วณฐพร ล่าสุดทีมข่าวสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของแต้วณฐพรได้รับข้อมูลว่าตอนนี้นางเอกคนดังแต้วณฐพรยังคงมีสัญญากับช่องเดิมอยู่อีกหลายปีเพราะฉะนั้นไม่น่าจะเป็นสาวแต้วสำหรับประเด็นดราม่าที่แต้วณฐพรได้โพสต์ภาพฉลองวันเกิดให้กับคุณแม่ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวและมีญาติพี่น้องของแต้วมาร่วมฉลองวันเกิดด้วยกันก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาวิจารณ์แต้วถึงเรื่องการจัดงานวันเกิดนี้ว่ามีคนมาร่วมงานมากมายอีกทั้งยังไม่สวมแมสถ่ายรูปพร้อมตำหนิว่าแต้วณฐพรไม่ควรจัดงานเช่นนี้ทั้งๆที่ในแต่ละวันมียอดคนติดโควิดเพิ่มมากขึ้นล่าสุดเต๋าณัฐวดีพี่สาวแต้วก็ได้แจ้งดราม่าหลังมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ว่าทราบถึงมาตรการรัฐเรื่องห้ามรวมตัวกันเกิน 20 คนรวมทั้งห้ามจัดงานสังสรรค์หรือไม่ซึ่งพี่สาวแต้วณฐพรก็ได้เข้ามาตอบว่าทราบแต่นั่นเป็นการรวมตัวไม่เกิน 20 คนหลายคนฉีดวัคซีนแล้วอีกทั้งตรวจหาเชื้อโควิด -19 มาไม่นานนี้พร้อมยืนยันว่าไม่ใช่งานปาร์ตี้ ที่รวมคนจากต่างที่ต่างทางเพราะกลัวขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ